นี้เป็นกบ3นิ้วยี่ห้อนิกาต้าพี่ตัวนี้รุ่นใช้งานหนักนะพี่นะ ตัวนี้วัตต์อยู่ที่ 2,950 วัตต์รอบอยู่ที่ 2,050 รอบต่อนาทีพี่รุ่นใช้งานหนักราคา ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 890 บาทพี่ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ใช้งานหนักๆได้สบายๆพี่ตัวนี้ ใส่ไม้แดงไม้ยางไม้อัดได้ทุกชนิดพี่อ่ะมาดูการใช้งานในพี่ฟังเสียงตัวนี้จะ นิ่มมากพี่ตัวนี้2ใบมีดนะพี่นะ ราคานี้ถือว่าไม่แพงพี่ฟังเสียงพี่ นี่ตัววัดระยะไม้นะพี่นะอันนี้ใบรับมีด อันนี้เวลาถอดเครื่อง เปลี่ยนใบมีดก็ใช้ตัวนี้ถอดนะพี่นะอ่ะมาดูการใช้งานพี่ไม้แดงไม้ยางไม้อัดใส่ได้ทั้งนั้นพี่ตัวนี้ใช้งานหนักๆได้สบายๆเป็น กบ3นิ้วนะพี่นะอ่ะมาดูการใช้งานเลยครับผมของแท้ 100% ครับ ตัวนี้วัดระยะทดลองดูครับผม โอ้โหสุดยอดมากพี่ดู ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ